กราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับกับผมกุมารทองเมืองพะเยา วันนี้นำพระเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับแล้วก็มีเครื่องรางนิดหน่อยนะครับเอามาฝากพี่ๆทุกท่านนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลย นะครับเบอร์ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับองค์แรกชิ้นแรกครับผมเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เนื้อสวยๆแบบนี้ครับ คราบกุแน่นๆนะครับคราบกุแน่นๆนะครับ ด้านหลังมีปั๊มตายางนะครับด้านหลังมีปั๊มตายางนะครับ คราบกุสวยๆเลยครับ ผมเปิดไว้องค์ละแปดร้อยบาทนะครับอันนี้เป็นพิมพ์สังคตินะครับ เอาราคาพิเศษนะครับ แปดร้อยบาทนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์สังคตินะครับชุดนี้จะเป็นบางขุนพรหมนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับต่อไปองค์ที่สองครับ องค์ที่สองครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับ อันนี้องค์ที่สองนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ องค์นี้ก็เป็นคราบกุแน่นๆนะครับคราบกุแน่นๆนะครับนี่ครับ ด้านหลังปั๊มตายางสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังปั๊มตายางสวยๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้เอาแปดร้อยบาทนะครับองค์ที่สองนะครับ ต่อไปองค์ที่สามนะครับองค์ที่สามเป็นพิมพ์ปกโพนะครับองค์ที่สามเป็นพิมพ์ปกโพนะครับ ไปไวหน่อยไม่ทันยังไงก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ อันนี้ชุดนี้เป็นกุ <coughs> บางขุนพรหมนะครับอันนี้องค์ที่สามนะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่สี่ นะครับบางขุนพรหมองค์ที่สี่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์อกครุฑนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์อกครุฑนะครับ นี่ครับเนื้อสวยๆเลยนะครับหลังปั๊มตายางชัดเจนนะครับ แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ องค์นี้แปดร้อยบาทอันนี้องค์ที่สี่นะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่ห้า นะครับองค์ที่ห้าเป็นพิมพ์อกครุฑนะครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์อกครุฑนะครับผม อันนี้องค์ที่ห้าครับ สวยทุกองค์นะครับสวยทุกองค์เลยนะครับ ต่อไปองค์ที่หก นะครับต่อไปองค์ที่หก นี่ครับ เอาองค์ละแปดร้อยบาทนะครับ เนื้อสวยๆเลยนะครับ นี่องค์ที่หกนะครับผม ต่อไปองค์ที่เจ็ดครับ ต่อไปองค์ที่เจ็ด บางขุนพรหมนะครับ สวยทุกองค์เลยนะครับนี่องค์ที่เจ็ดครับ รายการต่อไปองค์ที่แปด นะครับ อ่าอันนี้องค์ที่แปดนะครับแปดร้อยบาทนะครับผม รายการต่อไป มือไปโดนกล้องซะแล้วขออภัยนะครับต่อไปองค์ที่เก้าครับผมองค์ที่เก้า อ่าอันนี้เป็นพิมพ์สังคตินะครับ เสียงแหบแห้งนะครับช่วงนี้อ่าเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว นะครับ อากาศเย็นๆนะครับในช่วงเช้า ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับพี่ๆอันนี้องค์ที่เก้านะครับผม รายการต่อไปองค์ที่สิบครับ อ่าองค์ที่สิบนี่ฮะ เอาองค์ละแปดร้อยบาทนะครับองค์ละแปดร้อยบาทนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบเอ็ดครับ องค์ที่สิบเอ็ดเป็นพิมพ์อกคุดนะครับ นี่ครับเนื้อหาสวยจัดจ้านเลย นะครับ อันนี้องค์ที่สิบเอ็ดนะครับผม ต่อไปองค์ที่สิบสองครับ อ่าสิบสองก็เป็นพิมพ์อกคุดนะพิมพ์อกคุดมีอยู่หลายองค์นะครับ เนื้อสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบสามนะครับ อันนี้องค์ที่สิบสาม นี่ฮะ เนื้อนวลนะครับเนื้อหนึกนุ่มนวลตาดีนะครับ อันนี้องค์ที่สิบสามนะครับผม เนื้อสวยจัดจ้านเลยนะครับถูกใจแอดไลน์มานะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปนะครับต่อไปก็จะเป็นบางขุนพรหมกุเก่าอันนี้เป็นกุเก่านะครับ เนื้อฟองเต้าหู้นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับขึ้นฟองเต้าหู้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับผม กูเก่าจะมีอยู่สี่องค์นะครับ มีอยู่ห้าองค์นะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งครับอันนี้องค์ที่หนึ่ง กูเก่าก็องค์ละแปดร้อยนะครับ อันนี้องค์ที่สอง นะครับ อันนี้องค์ที่สอง นี่ครับผม เนื้อสวยๆครับ อันนี้องค์ที่สองนะครับ ต่อไปองค์ที่สาม นี่ฮะองค์ที่สาม องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้สวยนะครับองค์นี้สวย ผมเอาองค์ละแปดร้อยบาทเหมือนกันนะครับ ต่อไปองค์ที่สี่ นะครับอันนี้องค์ที่สี่ นี่ครับ อันนี้องค์ที่สี่นะครับ อันนี้กูเก่านะครับกูเก่าจะมีอยู่สี่องค์มีห้าองค์นะครับห้าองค์ นะครับเอาองค์ละแปดร้อยบาท นะครับ นี่ครับผมอันนี้องค์ที่ห้านะครับอันนี้องค์ที่ห้าครับ สวยมากนะครับสวยมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นเครื่องรางนะครับ เครื่องรางนะครับอันนี้เป็นเขี้ยวหมีนะครับเขี้ยวหมีแกะนะครับ เป็นศิษย์หลวงพ่อคงวังสับปะรดนะครับ แกะได้สวยมากเลยนะครับองค์นี้ นะผมเอาราคาพิเศษนะครับพี่ๆท่านใดชอบผมเอา สองพัน พอ นะครับ เอา สองพัน นะครับคืนทุนนะครับเอา สองพัน นะครับต่อไปเป็นเครื่องรางนะครับเป็นเครื่องราง เป็นเบี้ยแก้นะครับอันนี้เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะครับดูรักเก่ามันเลยนะครับ ดูรักเก่ามันมีตะกรุดหนึ่งดอกนะครับอันนี้มีตะกรุดหนึ่งดอกนะครับ เบี้ยหลวงปู่บุญมีประหลอดนะครับมีประหลอดวิ่งอยู่ผมเอา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นตะกรุดพิสมรนะครับอันนี้เป็นพิสมรใบลานบางปืนหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับมีอยู่สามลูกนะครับ มีลายตะข่ายเพชรนะครับมีลาย ลาย ลายนิยม แล้วก็เรียกอีกลายนะก็เรียกอะไรไม่รู้นะครับ อันนี้ลูกที่หนึ่งนะครับพิสมร ใบลานบางปืนนะครับอันนี้ลูกที่หนึ่งนะครับเนื้อเก่าๆมันๆเนื้อรักเก่าๆเลย นะครับ เอาลูกละพันนะครับลูกละหนึ่งพันบาท อันนี้ลูกที่สองนะครับ อันนี้ลูกที่สองรักเก่ามันเลยนะครับ รักเก่ามันมากนะฮะนี่ครับ ดูรักนะครับ นี่ ปึ๊กเลยนะครับ รักเก่าๆสวยๆเลยนะครับ นี่อันนี้ลูกที่สาม อันนี้ลูกที่สามนะครับผม อันนี้ก็เอา หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อไปนะครับมาดูวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ชุดนี้เป็นเลี่ยมจับขอบเงินนะครับเลี่ยมจับขอบเงิน นะพิมพ์ใหญ่สวยนะครับเนื้อออกแก่ปูน เนื้อออกแก่ปูนแก่งๆแล้วเหลืออยู่ห้าองค์ เอาองค์ละแปดร้อยแล้วกันนะครับ อันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับ ที่หนึ่ง ต่อไปนี่องค์ที่สอง เนื้อสวยทุกองค์เลยนะครับอันนี้องค์ที่สองครับ ต่อไปนะครับองค์ที่สาม ชุดนี้เอาองค์ละแปดร้อยนะครับเป็นจิบเลี่ยมจับขอบเงินนะครับ ต่อไปองค์ที่สี่นะครับองค์ที่สี่ นะครับอันนี้องค์ที่สี่นะครับ รายการต่อไปองค์ที่ห้าครับ สวยมากนะครับสวยทุกองค์เลยอันนี้องค์ที่ห้านะครับ นี่ฮะ เนื้อแก่ปูนนะครับแตกลายงาสวยงามนะครับอันนี้องค์ที่ห้านะครับผม เอาองค์ละแปดร้อยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม